เป็นโปรแกรมที่แยกเรื่องนะคะ ในโปรแกรมนี้มีอยู่หลายงานด้วยกันนะคะ สำคัญที่สุดก็คืองานทะเบียนนักเรียนกับงานวัดผลรวม นอกนั้นเป็นงานข้อมูลการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นงานปกครองงานตารางสอนงานวัดผลรายปีรายภาคภาคงานสมุดประเมินผลนี่ตรงนี้จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันสักเท่าไหร่ จะไม่ค่อยนำมาใช้กันสักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นแค่ข้อมูลพื้นฐานนั่นเองนะคะ เข้าเหมือนเดิมปีเดิม แล้วก็เลือกงานวัดผลรวม คราวนี้สำคัญนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงทะเบียนเรียนจะต้อง
นะคะสิ่งที่ให้กับ
ลงให้กับนักเรียนนั่นก็คือการลงทะเบียนเรียนให้กับพวกเขานะคะ ในแต่ละระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นช่วงชั้นที่หนึ่ง สอง หรือว่าสามก็จะมีกลุ่มสาระวิชาอยู่ด้วยกันกี่กลุ่ม กี่กลุ่มคะ
สามค่ะ
กี่กลุ่มนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ สิ่งที่จะต้องทำให้กับนักเรียนนะคะ นั่นก็คือลงทะเบียนให้เขา โดยการลงทะเบียนรายคน นะคะ หรือจะลงทะเบียนกลุ่มใหม่ หรือจะลงทะเบียนกลุ่มเพิ่มเติมนี่ในกรณีที่ เด็กย้ายเข้ามา ลงทะเบียนกลุ่มใหม่นี้หมายถึงว่าเข้าป หนึ่ง ป สี่ ม หนึ่ง หรือ ลงทะเบียนกลุ่มใหม่ไม่ได้ ระบบไม่ให้ลงทะเบียน ก็ไปลงทะเบียนที่รายคนนะคะ พี่ไผ่จะแนะนำที่รายคนนะคะ เพราะว่ามันจะละเอียดนิดนึงนะคะ ทำอย่างไรนะคะ ก็เลยก็โดย คลิกเลือกนักเรียนขึ้นมาหนึ่งคน นะคะ แล้วก็
เลือกนี้เลือกในกรณีที่เลือกนี่เลือกชื่อหรือว่าเลือกเลขประจำตัวหรือว่ายังไง
เลขประจำตัวนะคะซึ่งตรงนี้เขาจะมี
เลขประจำตัวของนักเรียน
ให้เราเลือกเลขประจำตัวขึ้นมานะคะ เพราะตรงอื่นมันมันจะไม่มีช่องให้เลือก
อืม
นะคะ มันจะมีดรอปดาวน์ให้เลือกตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะ วิธีการลงทะเบียน เรียนให้พวกเขานั่นก็คือ เลือกดรอปดาวน์ของรหัสวิชานะคะ เป็นดับแรก รหัสวิชาแรกก็คือกลุ่มภาษาไทย กลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ
จำจำเป็นด้วยเหรอคะว่าต้องเลือกภาษาไทยก่อน
จำเป็นค่ะ เพราะว่า ในกลุ่มสาระพื้นฐานของการเรียนรู้เนี่ย เขาจะฟิกกลุ่มสาระมาภาษาไทย คณิต วิทย์ สังคม ศิลปะอะไรแบบเนี้ย มันง่ายต่อการ ประมวลผลภายหลัง มันง่ายต่อการลงเกรดให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะฟิกอัตโนมัติอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันรหัสวิชาเนี่ยมันจะรันอยู่แล้วนะคะ ทสองหนึ่งนี่หมายถึงว่าช่วงชั้นที่สองชั้นปีที่หนึ่ง นะคะ ทสองสองช่วงชั้นที่สองชั้นปีที่สอง นะคะ ทสองสามช่วงชั้นที่สองชั้นปีที่สามนะคะ ส่วนหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ก็คือรหัสวิชาภาษาไทย เป็นรหัสของเขา หากว่าขึ้นปีที่สองก็เป็นหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ
สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ
หากว่าขึ้นช่วงชั้นที่สามก็เป็นชั้นปีที่สามก็เป็นสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
นะคะ
ค่ะ
สองตัวตัวแรกก็คือช่วงชั้น ตัวที่สองระดับชั้น ระดับชั้นกับช่วงชั้นเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะคะ ช่วงชั้นจะมีอยู่สามระดับชั้น
ค่ะ
นะคะ ส่วนสามตัวหลังก็คือรหัสวิชา
รหัสวิชา
นะคะอ่าซึ่งจะเหมือนกันทุกๆระดับชั้นนะคะ ก็ลงให้หมดนะคะ มีวิชาอะไรบ้าง มีไทย มีคณิต มีวิทย์ มีสังคมนะคะ มีสุขศึกษาและพละศึกษา ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ เราเลือกที่ช่องดรอปดาวน์ได้เลย เลือกศิลปะ ข้อมูลของนักเรียนเกี่ยวกับการเรียนการทำกิจกรรมของเขาในในแต่ละกลุ่มวิชา ซึ่งนะคะการเก็บข้อมูลดิบเนี่ยเป็นเจ้าหน้าเป็นเป็นเป็นหน้าที่ของครูประจำชั้นในแต่ละระดับชั้นนะคะ
แล้วนำข้อมูลจากครูที่เก็บในระดับชั้นเนี่ยมากรอกลงในฝ่ายวัดผลนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งหนึ่งเทอมเนี่ยก็จะส่งที่วัดผลหนึ่งครั้ง เพื่อประมวลเกรดให้เขาเอากลับบ้านช่วงปิดเทอมใช่ไหมอ่าซึ่งวิธีการลงข้อมูลตรงนี้จะมีข้อมูลที่ให้ลงอยู่ด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือคะแนนรายวิชานะคะ ในแต่ละวิชาก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ของเขาใช่ไหมและและแต่ละวิชาก็จะมีบริบทไม่เหมือนกัน วิชานั้นอาจจะมีสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยก็แล้วแต่เขาจะส่งข้อมูลตรงนี้มาให้ฝ่ายวัดผลนะคะ มีคะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์อ่านคิดวิเคราะห์ก็เหมือนกันนะคะ อ่านคิดวิเคราะห์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นคะแนนอ่านคิดวิเคราะห์ก็จะแบ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า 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 ครบร้อย อย่างละร้อยคุณลักษณะร้อยหนึ่งอ่านคิดวิเคราะห์ร้อยหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้จะนำมาแปลงเป็นคะแนนดิบหนึ่ง สอง สาม
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบเก้าอยู่ในระดับหนึ่ง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าระดับสอง แปดสิบขึ้นไปอยู่ในระดับสามนะคะ ซึ่งจะต่างกับคะแนนเกรดนะคะ คะแนนเกรดตอนนี้มีแปดระดับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า แล้วก็สี่นะคะ <coughs> ต้องต้องต้องบอกด้วยไหมว่าระดับคะแนนศูนย์เท่าไหร่
อืมก็ได้
ไม่ต้องลงเยอะขนาดนั้นก็ได้มันคือก็คือมันเป็นเกณฑ์ fix ตายตัวอยู่แล้วตรงนี้
มันเป็นเกณฑ์อยู่แล้ว ทั้งหมดใช่ไหมพี่
ซึ่งทั่วประเทศเขาใช้กันหมด
ค่ะ
นะคะอ่าแล้วต่อไปก็คือที่ต้องลงก็คืออันดับแรกเลยก็คือผลการเรียนรายคน ตรงนี้แหละจะเป็นรายวิชาของแต่ละวิชาที่เขาส่งมาให้นะคะ สมมุติอ่าทีนี้ชั้นปีที่หนึ่งนะคะเขาเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะแต่ละวิชามีหน่วยการเรียนอยู่เท่าไหร่เกรดที่เขาได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะคะและตรงนี้นะคะกิจกรรมสรุปกิจกรรมของเขาก็คือลูกเสือแนะแนวชุมนุมผ่านไหมตรงนี้ลงแค่ว่าผ่านไม่ผ่านนะคะแต่สำหรับกลุ่มสาระวิชาเนี่ยลงเกรดให้เขาซึ่งมีอยู่แปดระดับด้วยกันนะคะแล้วก็ประมวลผลได้ให้เขาด้วยการจัดเก็บโปรแกรมก็จะประมวลผลทันทีว่าคะแนนเฉลี่ยของเขาในชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยผลการเรียนรวม
อืม ต้องลงเกรดลงไป
ยี่สิบสอง หน่วยเขาได้เท่าไหร่
เกรดเฉลี่ยสะสมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สะสม
เกรดเฉลี่ยของแต่ละภาค
ระดับชั้น
อ๋อค่ะ
นะคะตรงนี้ยังไม่สะสมจะสะสมก็ต่อเมื่อเขาจบช่วงชั้น
สาม
สมมุติว่า
ระดับใช่ไหมคะ
ช่วงชั้นสองก็ต้องจบป หก
ค่ะ
ถึงจะมีคะแนนเฉลี่ยสะสมหรือว่าคะแนน จี พี เอ ขึ้นมาใช่ไหมนะคะแต่ตอนนี้เขาเข้าแค่ป สี่ เขาสะสมจากไหนไม่ได้เขายังคงเป็นอยู่ระดับป
อ๋อ
สี่ เท่านั้นก็คือคะแนนเฉลี่ยของเขาคือเท่านี้
ค่ะ
นะคะแต่ตอนนี้ชั้นปีสองปีสามก็ยังไม่ได้ลงเพราะเขายังไม่มีไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้เรียน ค่ะ
นะคะค่ะตรงนี้ก็คือขั้นตอนการลงคะแนนให้กับเขาและก็เมื่อสิ้นปีการศึกษาก็ทำเช่นนี้เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือจะต้องประเมินผลรายปีรายภาคให้เขาด้วยนะคะก็คือคำนวณคะแนนผลสัมฤทธิ์
ค่ะ
ว่าผลสัมฤทธิ์ของเขาเนี่ยแรงเท่าไหร่ พี อาร์ เท่าไหร่
แรงนี่คืออะไรคะ
แรงก็คือผลการเรียนรวม
ผลการเรียนรวม
ของของห้องนั้นๆน่ะนะอ่า พีอาร์
คืออันนี้จะรู้เฉพาะคนที่มาวัดผลตรงจุดนี้ใช่ไหมคะคืออาจารย์ที่ว่าไม่ได้มาวัดผลตรงนี้จะไม่รู้เกี่ยวกับรายละเอียดตรงนี้
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็คือตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไรเราจะไปดูความแตกต่าง
อ๋อ
ทำสถิตินะ
ระหว่างบุคคลใช่ เพื่อดูว่าเด็กมีความแตกต่างอย่างไรเมื่อนำมาเมื่อนำมาจัดทำเป็นแท่งกราฟเนี่ย
อ๋อ
ครูประจำชั้นก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้ควรจะปรับปรุงนะ
อืม
เด็กคนนี้ควรจะเพิ่มเติมตรงไหนให้เขาได้ดีขึ้น
จะแบ่งออกมาเป็นห้องเลยใช่ไหมคะหรือว่าห้องสามห้าห้อง
ก็แล้วแต่เราเพราะเขามีให้เราเลือกไงอ่าเราลงทะเบียนไว้กี่ห้องอะจริงไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
เรารับป สี่ กี่ห้อง ก็ไปตามนี้นะคะเราจะเราจะแรงทั้งหมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าความละเอียดมันอาจจะน้อย
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เราก็เลยต้องเลือกแรงเป็นห้อง พี อาร์ นี่ก็คือรายชื่อที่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 มันเรียงลำดับแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย
เรียงลำดับจาก
เรียงลำดับแรงอะ
เลขประจำตัวค่ะอ๋อเลข
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียงลำดับแรง
จากแรงค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะตรงนี้เสร็จสิ้นไปนะคะ ก็ตรงนี้ส่วนส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยจะทำเพียงแต่ว่าจะทำปลายปี
ค่ะ
นะคะ ต่อไปก็คือสิ่งที่ต้องทำต่อ